ค่ะสวัสดีค่ะป้าหญิงอยากจะสัมภาษณ์น้องแคทว่า
ค่ะ ค่ะ
ร่อยไหม
รอยจังหูค่ะ
ซึ่งผัดพือมังนมจีนแก่บ้านเรานี่
ไม่เป็นเพื่อเลยค่ะรอยจังหู
ไอ้กินแกง
รอยรอยยังแรงค่ะรอยยังแรง
ซึ่งกินแกงขี้ปลานั่น
แกงขี่ปลาค่ะ
อ่ามี
รอยยังแรงค่ะแล้วใบใบมันปูค่ะใบมันปูนี่น้องแคทรัตกาเนี่ย ร่อยมากๆชอบยังแรงค่ะร่อยมากๆค่ะร่อย
ชอบอย่างแรง ชอบชอบอย่างแรง ซึ่งโกซึ่งโก <laughs> ต่อเรื่องมาสุราษฎร์แล้วอ่ะ
ค่ะชอบชอบค่ะแต่ยังไม่ได้กินห้อยใหญ่
ไม่ได้กินน้อยเยอะทีกินแต่ไข่แดงใช่ไหมคะ
แต่ไข่แดง
ซึ่งต่อเรื่องมาสุราษฎร์แล้ว
ค่ะก็อะไรนะคะ
ต่อเรื่องมาสุราษฎร์แล้ว
อ่ะอันนี้ไม่รู้แล้วค่ะ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้เมื่อไรมาสุราษฎร์
เมื่อไหร่จะมาอีกอ๋อ coming soon ค่ะ
อะไรนะ
coming soon ค่ะ
หมายถึงในเหลา
เร็วๆนี้
coming soon ก็เร็วๆนี้
โอ้ยต้องอะไรไว้ว่าเร็วๆนี้
ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ
โอเคขนาดกินต่อเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่นกก็จะเอานี่ไปลงในเฟซอยู่แล้วพี่นกอะ
ได้ค่ะนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เจ้าพ่อเฟซบุ๊ก
เจ้าพ่อเฟซบุ๊กค่ะ ขนมจีนค่ะ
น้ำจีน
ใบมันปูค่ะใบมันปูค่ะแล้วก็อ้ำค่ะ
อ้ำ ตัดได้แรงนี้
โอ้ยจังหู